พร้อม วันนี้เอามอไซค์อะไรมารีวิวอะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามี Honda Click 160 ตัวใหม่มารีวิวครับ
แล้ว160มันดีไงอะ
อยากรู้ว่า 160 ดียังไง ดีกว่า Yamaha Aerox หรือว่าดีกว่าตัว 125 ไง ไปดูกันครับ keyless นะ เราพกไว้เฉยๆ ไม่ต้องไขเลย สะดวกสบายมากๆ ไปยังครับพี่
โอเคไปเลย
ไปแล้วนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยที่ 9CARTHAI รีวิว อย่างที่เห็นไปตอนต้นนะครับ รถที่เราจะนำมารีวิวในครั้งนี้ก็คือเจ้านี่เลยครับ Honda Click 160 ตัวใหม่ครับผม จะเป็นยังไงเมื่อ Honda นำเครื่องยนต์ขนาด 160 cc ที่มีความแรงมากๆเนี่ยมาใส่ในรถที่มีน้ำหนักเพียง 118 กิโลเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับสำหรับ Honda Click 160 ตัวใหม่นะครับก็มาด้วยกัน 2 รุ่นย่อย เริ่มจากรุ่น Standard นะครับมีราคา 63,500 บาท แล้วก็เจ้าข้างๆผมครับรุ่น Top ABS ราคา 69,900 บาท ซึ่งถ้าเทียบราคากับ Yamaha Aerox คู่แข่งนะครับก็ถือว่ามีราคาถูกกว่า แล้วก็ถ้าเทียบกับรุ่นน้องของมันเจ้า Click 125 เนี่ยก็แพงกว่านิดนึงครับประมาณเกือบ 10,000 บาทครับผม เรามาดูที่รูปโฉมโดยรวมของตัวรถนะครับผม fairing ด้านหน้าเนี่ยสังเกตว่ามีการปรับมาใหม่ดูสปอร์ตมากๆ ด้านท้ายก็มีความเชิดขึ้น เรียกได้ว่ามี DNA มาจากสปอร์ต CBR เลยนะครับผมตระกูลเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของไฟด้านหน้า สังเกตตรงนี้นะครับมีไฟ Daytime Running Light สวยงามมาก ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับซึ่งถือว่าดีกว่าคู่แข่งนะ คู่แข่ง Yamaha Aerox เนี่ยยังเป็นไฟหลอดไส้อยู่เลยครับผม ในส่วนของช่วงท้ายนะครับออกแบบมาใหม่ดูสปอร์ตมากขึ้น มีความเรียวแหลมแล้วก็เชิดขึ้นนะ ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยสังเกตว่ามาเป็นแบบ Full LED แล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวแยกออกมาเป็นก้านซ้ายขวาเป็นแบบ LED เช่นกัน ซึ่งถือว่าทำมาดีกว่าคู่แข่งนะ คู่แข่งเนี่ยยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่เลยครับ ในส่วนของประกับแฮนด์นะครับก็จะมีปุ่มควบคุมมาตรฐานของ Honda ทั่วไป ทางด้านขวาเนี่ยจะมีปุ่มเปิดปิดระบบ Idling Start Stop System ด้วยสามารถเลือกได้นะครับผม ในส่วนของตัวแฮนด์เนี่ยมีความแคบ ถึงแม้ว่าจะอยู่ระดับเดียวกับพวกรถเก๋งนะครับ แต่ว่าพอมันแคบเนี่ยก็ทำให้มุดช่องการจราจรได้ง่ายครับผม แต่ว่ากระจกเนี่ยกระจกตัวนี้จะมีความสูงที่พอดีกับ SUV หรือว่ากระบะทำให้ต้องระวังนิดนึงเวลามุดรถติด แต่มีข้อดีนะครับคือกระจกเนี่ยแข็งสมมุติเราปรับทีเดียวแล้วอยู่เลย เวลาขี่ก็ไม่สั่นด้วยครับผม ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมสวยงามมากๆเลยตรงนี้ ข้างบนจะมีไฟแจ้งเตือนสถานะต่างๆของตัวรถ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นหน้าจอดิจิตอล LCD สวยงามนะครับบอกระดับน้ำมันเลขความเร็วตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง มีรอบเครื่องด้วยนะครับแล้วก็บอกนาฬิกาที่สำคัญเนี่ยจะมีข้อมูลต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดูได้ อย่างเช่น ระยะทางโดยรวม Trip A Trip B วัดระดับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของ Trip A แล้วก็วัดแบตเตอรี่ด้วยครับผมซึ่งตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทางคู่แข่งเนี่ยเขาจะมีจุดที่ดีกว่าก็คือ Yamaha Aerox เนี่ยเขาสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองครับถัดลงมาทางด้านล่างซ้ายนะครับจะมีช่องเก็บของที่มีฝาปิดเปิดออกมาได้กว้างนะครับแต่ว่าภายในช่องเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างหรือว่าลึกมากแต่ก็ใส่ของได้พอประมาณครับข้างในมีช่องจ่ายไฟแบบ USB Type A นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้สะดวกมากๆเลยตรงกลางเนี่ยจะมีช่องที่เกี่ยวของนะครับสามารถแขวนสัมภาระได้ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นช่องเก็บของแบบเปิดโล่งไม่มีฝาปิดมีชุดกุญแจ smart key ครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่ง Yamaha เนี่ยจะดีกว่าตรงที่มีช่องเก็บของ2ด้านทาง Yamaha เนี่ยเขาจะมีช่องเก็บของแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวและของ Yamaha นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดจ่ายไฟแบบซ็อกเก็ตนะครับเราต้องหาตัวแปลงเพื่อมาแปลงจากช่องจุดบุหรี่เอาเองครับผม ในส่วนของการเปิดเบาะนะครับบิดมาตรงคำว่า seat แล้วก็กดปุ่มที่ตรงนี้ได้เลยเปิดได้ง่ายๆเลยนะฮะ ภายในเราจะพบกับช่อง U-Box ขนาด 18 ลิตรนะครับซึ่งขนาดเนี่ยก็ใกล้เคียงกับเจ้าตัวคลิก 125 เลยถ้าเทียบกับตัว Yamaha Aerox แล้วเนี่ย Yamaha Aerox จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับเพราะว่าของคลิกเนี่ยจะมีถังน้ำมันอยู่ทางด้านหลังทำให้ต้องมีเสียพื้นที่ไปนะครับผมช่องนี้เนี่ยสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบ Open Face ได้บางรุ่นนะครับต้องดูให้ดีส่วนแบบเต็มใบเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะครับผมในส่วนของช่วงล่างนะครับผมด้านหน้าให้มาเป็นโช้คอัพ telescopic ส่วนด้านหลังเนี่ยให้มาเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับไม่สามารถปรับระดับได้ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ย Yamaha Aerox เนี่ยทำมาได้ดีกว่านะเพราะว่าให้มาเป็นโช้ค sub tank ด้วยแล้วก็สามารถปรับ preload ได้ด้วยนะครับผมในส่วนของระบบเบรกเนี่ยคลิก 160 ถ้าเป็นรุ่น standard นะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกส่วนในรุ่นข้างๆผมนะครับด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังก็เป็นดิสเบรกครับมาพร้อมปั๊ม Nissin 1 pot นะครับผมด้านหน้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ ABS ทำให้เบรกได้อย่างมั่นใจด้วยครับในส่วนของขนาดยางนะครับด้านหน้าให้มาเป็นขนาด 100/80 ขอบ 14 ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น 120/70 ขอบ 14 นะครับถ้าเป็นรุ่น ABS เนี่ยจะเท่มากๆเลยก็คือให้ล้อสีทองตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าขนาดยางให้มาพอดีกับตัวรถนะครับไม่ได้กว้างเกินไปทำให้ช่วยในการประหยัดน้ำมันแต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ย Yamaha Aerox จะให้ยางหลังมาหน้ากว้างถึง 140 ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ความเท่ความสปอร์ตมากกว่าแล้วแต่คุณผู้ชมจะชื่นชอบนะครับผม ต่อมาขึ้นคร่อมให้ดูกันเลย ตัวรถนะครับน้ำหนักเบาเพียงแค่118กิโลนะตั้งรถได้ง่ายแล้วก็วางเท้าได้เรียบด้วยนะครับผม เบาะเนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่778มิลลิเมตรนะครับผมสูงอยู่ประมาณ170เนี่ยนั่งปุ๊บ2เท้าลงได้พอดีนะแทบไม่เหลือระยะหย่อนเข่าเลยนะครับส้นเท้าชิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนมาด้านหลังหน่อยเนี่ยก็จะส้นลอยตรงนี้นะครับใครที่ ส่วนสูงน้อยกว่านี้นะครับก็อาจจะมีอาการส้นลอยได้แต่ไม่ต้องห่วงเลยรถเนี่ยน้ำหนักเบาควบคุมได้ง่ายครับผมในส่วนของท่านั่งการขับขี่นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าที่วางเท้าเนี่ยปรับมาใหม่นะกว้างขึ้นขยับเท้าได้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็แบนราบเลย ขึ้นลงได้ง่ายกว่าคู่แข่งนะครับ ตัวเบาะเนี่ยมีความยาวประมาณนึงสามารถขยับมาข้างหลังได้อีกนะครับ แต่ว่าใครที่มีส่วนสูงเกิน 180 ตรงนี้เนี่ยเข่าอาจจะชนกับช่องเก็บของด้านหน้าได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าตัวเบาะผู้ขับขี่เนี่ยมีความแข็งไม่สบายเลยนะครับ ขี่นานๆเนี่ยปวดเมื่อยก้นแน่นอนสำหรับใครที่อยากได้ความสบายนะ แนะนำ Honda PCX 160 ตัวนั้นสบายกว่าเยอะครับ ในส่วนของเบาะผู้ซ้อนนะครับผมด้วยรูปทรงของเบาะเนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกว่ามีความแข็งน้อยกว่าเบาะผู้ขี่นิดเดียว แค่นิดเดียวนะครับยังคงแข็งอยู่ คือเบาะเนี่ยออกแบบมาให้มีความเล็กแล้วก็ดูสปอร์ตครับ ถ้าตัวขนาดผมเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนั่งแล้วอาจจะไม่เมื่อยมาก แต่ถ้าคนตัวใหญ่เนี่ยมานั่งนานๆเนี่ยรับรองว่าเมื่อยแน่นอนครับผม มาต่อกันในส่วนของการขับขี่นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเจ้าเครื่องยนต์ 160 ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยที่มีความจุจริง ๆ อยู่ที่ 156.3 ซีซีนะครับเป็นรหัสเดียวกับตัวที่อยู่ใน PCX เลย แต่ว่าคลิกตัวนี้มีน้ำหนักเบามากกว่าถึงเกือบ 7 กิโลกรัมเวลาขี่เนี่ยทำให้เราสัมผัสได้ถึงพละกำลังของเครื่องยนต์เลยนะ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยให้กำลังอยู่ที่ 15.3 แรงม้าที่จะ 8,500 รอบนะครับ แล้วก็แรงบิด 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขใกล้เคียงกับคู่แข่ง Yamaha Aerox นะครับ แต่ว่าคลิกเนี่ยมีน้ำหนักเบากว่าเยอะเลยครับ ความรู้สึกการขับขี่นะครับต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของ Honda เนี่ยก็คือความนุ่มนวลในช่วงต้นยังคงอยู่ในคลิก 160 คันนี้ทำให้เวลาซอกแซกตามพื้นที่จราจรติดขัดเนี่ยทำได้ดีนะ ไม่ได้กระชากจนตกใจนะครับ แต่ว่าข้อดีของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยคือความแรงในช่วงกลางครับ ช่วงกลางเนี่ยดึงแรงมากๆ ความเร็วที่0ถึง90เนี่ยขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ถ้าคนซ้อนนั่งไม่ดีเนี่ยอาจจะหงายหลังได้เลยนะ แล้วก็ตั้งแต่ความเร็วที่ 105 เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึง top speed นะครับ ที่ผมทำได้เนี่ยอยู่ที่ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดยอดมากๆ สมแล้วกับที่เป็น The Alpha of Speed นำหน้าอย่างจ่าฝูงครับผม ถึงจะแรงสะใจนะครับ แต่ต้องบอกว่ายังคงประหยัดน้ำมันอยู่ โดย Honda เนี่ยเคลมอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 46.9 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ที่ผมขับขี่จริงนะครับ ในช่วงรถติดเล็กน้อยในเมือง ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีช่วง top speed ประมาณ 2 ครั้งนะครับ ผมทำอัตราบริโภคน้ำมันได้อยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมาก ๆ เลยครับ ด้วยเครื่องยนต์ที่แรงเนี่ยก็ต้องมาควบคู่กับช่วงล่างแล้วก็ระบบเบรกที่ดีนะ เริ่มต้นที่ระบบเบรกก่อนเลย คันนี้เนี่ยให้มาเป็นหน้าดิสหลังดิสนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามาพร้อมกับระบบเบรก ABS ใช้จริงเนี่ยถือว่าเบรกได้ดีหยุดได้มั่นใจเลยนะครับ แต่ว่าจะดีกว่านี้นิดนึง ถ้า Honda ใจดีเพิ่ม ABS ข้างหลังมาให้ด้วยนะครับผม การขับขี่ในความเร็วสูงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เมื่อเจอช่วงล่างตัวนี้กับระยะฐานล้อที่ 1,277 มิลลิเมตรเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าความเร็วสูงเนี่ย แต่ตัวรถยังมีความนิ่งอยู่มาก ๆ ช่วงล่างเนี่ยจะออกแนวแข็ง firm สปอร์ตนะครับ สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะช่วงล่างด้านหลังเนี่ย ผมลองสาดเข้าโค้งแรงๆนะ ถือว่ามีช่วงล่างหลังเนี่ยที่คมมากๆเลยครับ แต่ในส่วนของข้อเสียเนี่ยต้องบอกว่ามีความแข็งกระด้าง ไม่มีความสบายเลยแม้แต่น้อยครับคุณผู้ชม ทั้งช่วงล่างด้านหน้าและช่วงล่างด้านหลัง โดยเฉพาะตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยเบาะก็แข็งด้วยช่วงล่างก็แข็งด้วย ไม่สบายนะครับ ใครที่จะซื้อรุ่นนี้เนี่ยพิจารณากันดีๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Honda Click 160 ตัวใหม่ เดี๋ยวผมขอสรุปข้อดีของเจ้าคันนี้สักนิดหนึ่งนะครับผม อย่างแรกก็คือราคาครับ มีราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งนะครับ โดยรุ่น Standard เนี่ยเริ่มต้นที่ 63,500 บาท และรุ่น ABS ตัวท็อปตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 69,900 บาทครับ ข้อที่ 2 คือรถตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดไฟแบบ Full LED ทั้งไฟหน้าไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวรอบคันด้วยครับ ข้อที่ 3 ครับ เครื่องยนต์มีความแรงแซงอย่างจ่าฝูงแน่นอน ที่สำคัญเนี่ยยังประหยัดน้ำมันอีกด้วย และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายครับ ช่วงล่างเนี่ย firm สปอร์ตเข้าโค้งดีมากๆ แถมยังมั่นคงในความเร็วสูงด้วยครับ ในส่วนของข้อสังเกตสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องของพื้นที่ใต้เบาะครับ มีขนาดที่เล็กกว่าคู่แข่งนะ ใส่เนี่ยได้แค่หมวกแบบ Open Face บางรุ่นเท่านั้น ต่อมาข้อที่ 2 ครับจะเป็นเรื่องของช่วงล่างที่มีความแข็งสปอร์ตแต่ว่าแข็งนั่งไม่สบาย ขับขี่นานๆเนี่ยทำให้สะเทือนมากๆเลยครับ แล้วก็ตัวเบาะเองครับข้อที่ 3 เบาะเนี่ยมีความแข็งผู้ขับขี่เนี่ยจะนั่งไม่สบายถ้าขับขี่เป็นเวลานานครับ มาถึงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยกันว่าคลิก 160 เนี่ยมีความแตกต่างจากรุ่นน้องคลิก 125 ยังไง ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นนะครับ2รุ่นนี้มีความต่างกันอยู่ประมาณ 10,000 บาทเลยครับผมแล้วก็รูปร่างภายนอกโดยรวมเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าสวยทั้งคู่เลยนะ สวยทันสมัยทั้งคู่ จะมีจุดต่างกันอยู่อีกจุดหนึ่งครับก็คือในด้านหน้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีช่องเก็บของที่มีฝาปิด แล้วก็มีจุดจ่ายไฟด้วย แต่ตัวคลิก 125 เนี่ยจะไม่มีฝาปิด แล้วก็ไม่มีจุดจ่ายไฟมาให้ครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยพื้นที่ใต้เบาะหรือว่าหน้าจอเหมือนกันครับผม ในส่วนของการขับขี่นะครับผมต้องบอกว่าแน่นอนว่า 160 จะต้องแรงกว่า แต่ข้อดีของ 125 คือความประหยัดน้ำมันครับผม โดยคลิก 125 นะครับผมขับขี่ได้อยู่ที่ประมาณ 45 กิโลเมตรต่อลิตร ดีกว่าเจ้าคันนี้ประมาณ 5 กิโลเมตรต่อลิตรครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Honda Click 160 ตัวนี้ ต้องบอกเลยนะว่าคุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มกับความแรงอย่างแน่นอนครับ และในวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน 9CARTHAI ด้วยนะครับ และครั้งหน้าอยากให้ผมนำรถรุ่นใดมารีวิวอีก คอมเมนต์บอกผมด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปขี่เจ้าคันนี้ก่อนครับ ขี่สนุกจริงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ